คนแรกของเราเนี่ยมาเริ่มกันที่พิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำ คชาภานะคะ ที่ในที่สุดก็ยอมแอดมิทเข้าโรงพยาบาลค่ะ หลังจากมีอาการหน้าเบี้ยวไปครึ่งซีกเลยค่ะ ในที่สุดพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำ คชาภาก็ยอมแอดมิทเข้าโรงพยาบาลนะคะ หลังจากที่มีอาการป่วยปลายประสาทอักเสบ ส่งผลให้หน้าเนี่ยเบี้ยวไปครึ่งซีกเลยค่ะ โดยคุณปาล์มผู้จัดการส่วนตัวของมดดำเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์แบบ Exclusive กับทีมข่าว Gossip Star บันเทิงนะคะ บอกว่าพิธีกรดังมีอาการมาตั้งแต่ช่วงเลือกตั้งเลยค่ะ เพราะว่าเครียดแล้วก็โหมงานหนัก แต่ว่ายังไม่ยอมไปพบแพทย์นะคะ เนื่องจากเป็นห่วงงานมากแต่ตอนนี้แพทย์สั่งให้พักผ่อนอย่างเต็มที่อย่างน้อยก็สองสัปดาห์ค่ะ และก็ต้องใช้วิธีกระตุ้นไฟฟ้าในการรักษาเส้นประสาทที่อักเสบค่ะ
อาการเริ่มมาช่วงตอนเขาเลือกตั้งเขาพักผ่อนน้อย คือเขาไปช่วยทั้งน้องชายทั้งพ่อเขาไปหาเสียง แล้วก็รายการทุกรายการที่เขาทำอยู่เขาก็ไม่ได้ทิ้งเลย เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทำงานอ่ะเขาไม่ทิ้งสักอย่างเลยอะคุณหมอแค่แบบอยากให้เขาพักผ่อนเยอะๆแหละ ไม่เครียดคือถึงเวลาพักผ่อนขอให้ชัตดาวน์ทุกอย่างสองถึงหนึ่งเดือนแหละ มันถึงจะกลับมาดีขึ้น เขาก็กังวลแหละ แต่เขาก็พยายามจะแบบทำให้มันเป็นปกติที่สุด